ตัวแรกครับผมตะโกก สวยๆ จากคนเดินทางแดนอีสานนะครับผม รู้สึกว่าหมายนี้จะมีการระแวงนะครับปลากินแบบไม่นิ่งๆนะครับ แต้มที่หนึ่งจัดไปครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับรอบดึกครับ ใช่ปะจีนูนะ รอบนี้เจอกับชอเกินครับผม เปิดเบรก ปลาแลนได้ยังไง มาแล้วครับรอบดึกครับผมตอนนี้ก็เวลาตีสามพอดีนะครับผม
หมดแห้งแล้ว
ปลาขาวหน่อย ยกขึ้นมา
โอ้ มา ออกมาได้เนี่ยเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมดูครับ
เจอไหม
เอาออกมาจนได้ครับเหมือนไม่อยู่ครับไม่ดิ้น สวยๆครับตะโขก
ครับใช้เร็วครับใช้เร็วครับใช้เร็วครับอย่าถึงมือครับ
ครับ อะไรครับผม ใช้อะไรตกครับ
ลำผมชิปครับผม
โอเคครับผม
โลครับโล
ปลาไม่ดิ้นนะครับเมื่อกี้ผมก็เช็คเบ็ดเองครับปลาไม่ดิ้น
ถึงมืออย่าถึงมือ
ผลสุดท้ายออกจากตอครับผมจังหวะนี้
ไม่ตะกบตะกบแล้วฝังนะมามาฝังเนี่ยนะ
ครับผม
ฮักแล้ว
เดี๋ยวรอ ชม ตัวต่อไปนะครับถ้ามีเดี๋ยวจะมีช็อตแบบนี้อีกนะครับผมตอนนี้ก็เวลาตีสามนะครับ
โลครับโล
อืมไซโลครับจากเจ็ดหัวเจ็ดไหครับผม
อ่าสวยสวย เบ็ดจีนู
วันนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เข้ามาตกปลาที่กลางป่านะครับ แล้วก็มาเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับผม แงนหน้าขึ้นฟ้าครับมาเจอลิงหนึ่งตัวครับผม เขานอนสงบมากครับลิงตัวนี้ครับ สงบมากมากครับ มันเป็น อะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม จังหวะนี้เราก็มีอาวุธมาหนึ่งอย่างครับคือหนังสติ๊ก จะสอยลิงตัวนี้นะครับให้ตกลงน้ำ รอชมนะครับว่าเราจะได้ลิงตัวนี้กลับบ้านหรือเปล่านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับโน๊ตคนปั้นรำคนชอบตกปลา วันนี้ก็ได้มาซ้ำหมายเดิมนะครับผม เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบแปดนะครับผม วันที่เขาเลือกตั้งอบตนะครับผมก็แวะเสียเวลามาตกปลา วันนี้ทีมงานก็มาเยอะนะครับผมเยอะมาก มาเพื่อความบันเทิงและความสนุกนะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้ว รวยกลับบ้านครับ อาทิตย์นี้เพื่อนๆก็ได้ติดตามมาเยอะครับ ก็ขอให้ได้สนุกกันทุกคนนะครับที่มากับผมวันนี้ แล้วเมื่อวาน วันที่ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์นะครับก็มี นาเนตนะครับทเนตนาเนต ก็เข้ามาก็ สวยครับผม เราก็มาดูกันว่าวันนี้โน๊ตคนปั้นรำ จะได้แต้มกี่แต้มนะครับแล้วจะได้ตัวกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอให้นะนะน้องๆกด ติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับผม ไปครับผมรอ ชม ผลงานกันได้เลยครับ จะสนุกขนาดไหน บาย นี่ครับ คนที่หนึ่งก็ เจ็ดหวยเจ็ดไหนะครับเลมโบอีสาน
ชอบเยอะ
เขาบอกเขาชอบเยอะครับผมเลยติดตามมาทุกไฟครับ เฮ้ย คนที่สองก็ชอเกินครับไม่ครับ นี่สายโหดกระโดดแท้ครับผม ชอเอครับชอยุยนะครับ คนนี้ชอยุยนะครับ คนนี้ก็
ไปไหนโอ้ย
คนพิเศษนะครับผม ถ้า ขึ้นมาต้อง ทำแหลกครับวันนี้ กับ โอ้โหมาอยู่นี่แต่ตีไปนู่น มันยังไงยังไงครับกับพี่เหลิมนะครับผม อีกพักหนึ่งก็พี่มาจะมานะครับ พี่มาใครติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับผม
ย่ำขึ้นมัน
พี่มาก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ
ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับผม
<laughs> มาแล้วครับผมแต้มครับผม โดนอีกแล้วครับผม ก็ยี่สกเหมือนเดิมครับผม
เด็กแว้นมั้งเนี่ย เด็กแว้นจ้ะ
ยี่สกเหมือนเดิมครับแต้มนี้กินคู่แล้วครับผมมาแล้วครับความบันเทิงได้เกิดขึ้นแล้วครับ รีวิวดู นี่ครับความบันเทิงได้เกิดขึ้นแล้วครับผลงานน่าเหลือมครับเยี่ยม อ่า โอ้ภาษาปีกก็หอด โอ้ยหนอ เมื่อกี้ครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยจับไว้เนี่ยจับไว้ เอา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 เนี่ยเอาเนี่ยเอาเอาทดลองเนี่ยเนี่ย
มาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
ไปชูน้ำเดี๋ยวเอาเนี่ย ตักตักตัก
โดนแล้ว
มาเนี่ย เอาไป
เป็นเด็กแว้นครับผม
ไอ้นี้ เด็กแว้นครับ เด็กแว้นอีกแล้ว
หนึ่งสอง สามยกปลาขึ้นอีกเนี่ย เอา โดนโดนโดนรับ รับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วโดนโดนครับโดนครับจากนั้นเหลิมครับผม อันนี้เอาทำมันสั่นพ่น เด็กแว้นครับผม ไป นี่ครับใส่แว้นครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วกำลังใส่สวยครับ มาแปลกๆครับวันนี้
อยู่โลวะพี่
โดนครับโดน ป้ายังไงเรียนนะครับ
จะน้อยเรียน
เจ็ดหัวเจ็ดไหครับบังคับปลาอะไรด้วยเนี่ย
บ่หน่อยบ่หน่อย
บังคับปลาอะไรด้วยน่ะ
บ่หน่อย เขาเฮ้อ บ่หน่อย
โดนครับโดน มีไซครับโดนครับ วิ่งออกครับโดน
บ่น้อยแล้วน้อยยังไง
บ่น้อยเด้อน่ะยี่สกน้อยน้อยใส่
ยี่สกเด่น
ครับ
ยี่สกยี่สก มึงเห็นแล้วบ่เด้
เห็นแล้วมึงหางก็รู้แล้ว
โอ้ยดีว่ะ
โดนครับจังหวะนี้ พี่พรมครับพี่พรมยี่โศกครับ
ว่าโอ้ยี่สกตัวน่ะ ยี่สกตัวน่ะ
โดนโดน
ตัวกูตัวนี่ ฮะ
นี่เขาล่อนี่เขาล่อ
มึงตัวกูตัวนี่
แต่ยังไงครับต้นไปกับ
มันทายแม่
เอากลัวอยู่เด้อ้
โอ โอ้ใหญ่ว่ะ
หนึ่งสอง
มันคือว่าปลาหัวมี
สาม
ตัวกูตัวนี่
เอาสวยๆสวย โดนครับความรู้สึกเป็นไงครับ
สุดยอดครับได้ได้ได้งานละได้งานละ
อืม ได้ได้งานแล้วครับผม
หายหายหายศูนย์หรือยัง
หายสุนยังครับ
ยังยังยังต้องสิบโลครับ
ตั้งสิบโล ใช่ใช่เอาเอารอรอรูปเลย เป็นพรีเซนเตอร์กูปะพรีเซนเตอร์กูปะ
เบ็ดก็บ่เอาออกว่าเอ้ยเบ็ดขาดมาน้ำปากเลย
แน่มีการโชว์เทคนิคอีก เอาหมอนี่ไหลเอาไป โดนครับโดนครับ โดนโดนเอาแนวตักมาตักให้มันแน่
ว่าน้ำหน่อยให้งั้นเลย ขาดขาด
อย่าอย่าอย่าไม่หาอยู่
ขาด บอกว่าทำหน่อยเท่านี้
วันนี้มีแต่ไซส์นี้ครับผม ไซส์หนึ่งขีด ยกไม่ขึ้นมาหลด
มันกินได้ยังหึงวะ
ป่าระแวงแล้วกินหนอกินนอน
อืม เจอหมอพัดอะไรก็
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อครับมานะครับ ลาบปลาครับจากชอยุ้ย ยังไงมาดูนี่ครับเชฟตัวเก่งครับผม จ้างมาโดยเฉพาะเพราะงานนี้โดยเฉพาะครับ นี่ครับเป็นลาบปลายี่สกสายไปนะครับเอาขึ้นมาประมาณห้าตัว พอได้กินครับเอามาทำกินกันครับวันนี้ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปลาครับวันนี้ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปลาครับ ขอแค่ได้สนุกสนาน
ตัวแรกครับ ตัวแรกของวันนี้ครับ ไปน้ำกัน
ผลงานอีกหนึ่งตัวครับ ไม่ใช่เซียนตกปลาแต่เซียนครับ
ครับโดนครับโดนอีกแล้ว กับพี่มาครับวันนี้พี่มาเขาจัดการเองครับผม มีใส่บอกคือเถอะ มือสวกมาเนี่ย นำยาวเด้อ ป่าขึ้นเรียนแปลกๆเป็นส่งบ่มีแห้งเหนือมือนี่วะ โอ้ยได้ไซส์ครับ ปลาหัวเหม็นครับผมปลาพรม
ใจเย็นใจเย็นตักให้ตักให้
วันนี้พี่มาเองครับจัดการเองครับ ติ้งติ้ง เครื่องในห้อง ปั๊บ มาแล้วครับโดนอีกแล้วครับมาคู่แล้วครับผม ระวังรถระวังรถ มาคู่ครับมาคู่ครับ โดนครับโดนครับจากชอเกินครับจังหวะนี้ ดูครับชอเกินปลาแล้วพี่พี่พี่ ชอเกินเป็นยี่สกครับ ตักเลย ครับแพ็คคู่ครับผม โอ้ลงน้ำขึ้นซะเนาะ ติ้งเอามาติ้งคู่กันเลย ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ นี่ตัวนี้กินอิ่มมากครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งแช่ เอ้า บอสฟี่นะบอ หนึ่งสองสามแช่
ว่าไม่เกี่ยวอะไร
เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็ไม่อยากจะกลับก็ต้องกลับนะครับผม เหยื่อหมดถังครับ ทำเล่นทำสนุกกันไปมากเกินไปครับวันนี้ไม่ได้สนใจว่าจะเซฟเหยื่อนะครับ เดี๋ยวรอเก็บของแล้วชมผลงานกันนะครับผม แต่จะมียังมีเหลือหน้าเหลิมครับหน้าเหลิมยังอยู่ต่อนะครับ เพราะเหยื่อเขายังเหลือครับแต่ส่วน เหยื่อตี้ผมหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวเราชมผลงานสวยๆจากเจ็ดหวดเจ็ดไห นั่นปะ
คนบ้าแค่พูดคนเดียว
ครับมาชมผลงานวันนี้กันนะผม ครึ่งวันครับมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมมานั่งสันสัน นอนตากอากาศนะครับ ก็ได้ลงเบ็ดช่วงเช้านะครับ มาดูว่า ได้กี่แต้มครับนั่นนะวันนี้ จากเจ็ดหวดเจ็ดไหครับ อืม ได้น้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ก็โอเคอยู่ครับไซส์สวย หนึ่งสองสาม ครับก็ขอ จบคลิปและสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม